เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ValHeim ใน part ที่สี่ หัวกูแข็งมาก หัวกูแข็งสุดๆแล้วทำไมบูมเลือดลดวะ
ฮะ
ไม่อยู่ดีบูมเลือดลด
โอ้ยก็พันที่แล้วมันตีหัวกูอะ
อ๋อเหรอ
บอกให้กูบอกให้กูเปิด
แล้วมึงจะขุดบ้านน้ำหาอะไรพวกเนี้
อย่าทำลายโลกไปดิโอ้ยเช่
ย
อื
เออ
มกูละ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 
โอ้ เอาขุดเอาขุดไปเรื่อยเอาขุดไปเรื่อย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้วิธีแก้คือลงไปอีก
วันตีแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวบ้านดินยุบไปเดี๋ยวมันบ้านพังขึ้นมาทำไง
อืม
แล้วมึงจะขึ้นยังไงอะ
ลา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 
เอ้ยโอเควันนี้เปิดมาพี่จะทำเป็นอย่างแรกคือการอัปเกรดนะอืมอัปเกรด
เฮ้ยเรามีน้ำกินด้วยดูดิน้ำบาดาล
เออว่ะ
อัปเกรด
เฮ้ย
พี่พี่ปีพี่ปี
stone axe
อ่า
เราจะพี่ขุดมากกว่านี้บ้านพัง
มึงขุดไปทางอื่นดิถ้ามึงจะขุดมึงขุดไปฝั่งนู้น
อย่าขุดมาฝั่งนี้บ้านจะพังแล้ว
ขุดไปดิ
เออ
โอเค
บ้านบ้านบ้านยุบแล้ว
ไม่คือเราสามารถเล่นเป็นสายแบบสายสายขวานสายอะไรอย่างงี้ก็ได้เหรอ
ใช่มีอาวุธทุกอย่างทุกอย่างมี
โอ
skill หมด้
อ๋อมันจะเขียนบอกเลยนี่หว่าว่าแบบ slash power เท่าไหร่ parry power เท่าไหร่กูเพิ่งเห็นนะเนี่ยอ๋อสายค้อนคือทำให้มึนถูกป่ะ
สายค้อนทำส่วนใหญ่จะเป็น knockback
ใช่แล้วเมื่อกี้ไอพี่หันหลังให้กูเว้ยไอจำ
น็อก
part แรกที่กูตีได้ป่ะ
เออ
เอ่อ backstab กูคูณสามแล้วมันตีหลังอ่ะ
โอ
โอ้
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้มึงเลยหลังระเบิดไง
้
เฮ้ยอย่าบีบกูไม
ใครใคร่ใครมี scrap อีกบ้างอะ leather scrap อะ
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขึ้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ขอหน่อยกู จะเป็นสายธนูมึงเลิกเล่นบ้านสักทีได้ไหม ใครมี leather scrap บ้างขอหนะครับ
ต้องฆ่าหมูอ่ะเนี่ยมีเสียงหมูอยู่ข้างหลังบ้านแล้วนะ
ใช่เหรอเมื่อกี้เสียงหมูเหรอ กุ๊ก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 
เหมือนเหมือนกู
เนี่ยตรง
โอ้
ตรงตรง
มีเลยว่ะ
ตรงเนี้ยพึ่งพี่เจมส์
เดี๋ยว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 
อ้าวหมูสองตัวกำลังชนพี่เจมส์
อื มอุ้ยหูสายขวานแม่งโหดมากอ่ะเฉาะทีตายเลยว่ะ
สายหอกเก่งที่สุด
มันจะมี damage slash pierce กับเอ่อ blunt สามแบบ
โดนกันเปล่าโดนกันเปล่าไหลออกโดนกันเปล่า
แต่ละ damage ก็จะมี
มามาเลย
เปิดเปิดพีพีก่อนนะไม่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 
ผลกับศัตรูไม่เหมือนกัน
เออ
ไม่กระจอกนะเปิดพีก่อนนะ
อ้าวมึงจะสู้กันเองเหรอจะสู้กันเองเหรอ
มามาสู้กูเลยนะมา
มาดิ
บาดบาดตะกล้องตะกล้อง
มึงเปิดมึงเปิดมึงเปิดพีพียัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่ะเปิดแล้วมึงมาเปิดแล้วมึงขึ้นมาดิ
เออมึงเอาเก่งจริงก็มาดิไหนมึงคิดว่าเก่งไม่ใช่เหรอ
มามึงลงมามึงลงมาดิ อ่ากูเก่งมากอ่ะ
จริงไอพี่มึงอะไรเนี่ยคนไม่จริงเลย
นี่เชี่ยโง่
อันนี้อะไรเนี่ยรังผึ้งเหรอ
จะตายแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยกูตีไม่ได้อยู่นะไม่ได้
ไอ้เหี้ยตายกลายเป็นกล่องอ๋อคือตายปั๊บมันจะเกิดเตียงใช่ป่ะ
ใช่เพราะเรา mark จุดเกิดไปตรงนี้ถ้าผมยิงพี่บูมนี่จะเจ็บนะ
โอ้
พี่พี่บูมลองกันหน่อย
อ่ะเอาเหี้ย
งี้พี่ก็สามารถอัปเกรดเป็นธนูขั้นสองได้ละ เออธนูขั้นสอง
ผมครับกระสุนจะดูไฟมาพี่พี
ไม่ ยิงกูไม่โดนหรอกไม่มีวัน
<laughs> ขอ ขอยิงหน่อย
Fire arrow เอ้ยมีมีมีดด้วยเหรอสายมีดเหรอมีดไม่ทำอะไรไปเกต
อ่าสายมีดจะ backstab แรงมากครับมันติด
ปึ๊บ
โอ
เนี่ย
โอ้เก่ง้ว่ะ
อ๋อเห็นละ Backstab คูณสิบโอ้คูณสิบ นี่เราจ้วงหลังก็ตายดิ
ใช่มีมีจะช่วงหลังแรงมาก
นี่ถ้าเปิด พี วี พี ทีเผลอปั๊บก็ฆ่าได้เลย แล้วไอ้เกวูด trophy อะไรพวกนี้คืออะไรอ่ะพวก trophy อ่ะเนี่ยเนี่ยเบเกตอ่ะ
trophy เอาไว้ประดับบ้านเฉยๆครับ
เนี่ยเนี่ยอ่ะ หัวใหญ่มาก
มาเริ่มเลย
<laughs> หัวมันเริ่มเลย
backstab แล้วก็เปิดแล้วก็เปิด
เราต้องทำอะไรต้องทำเรือใช่ไหม part นี้
ไม่ part นี้เราจะลง dungeon แล้วก็ไปล่า copper กัน
จี้มี dungeon ด้วยเหรอไปนอนเลยถ้างั้นนอนเลยทุกคน
ใช่แล้ว นอน ทุกคนนอน
ทุกคนนอน
ไม่นอนหรอกตีห้องหนวดขาว
<laughs>
แต่หาแม่ไอ้ที่นี่
<laughs> มันเปิดวีวีแล้วแทงกันเองตอนนอนได้ป่าวะ
เป็นลมเลยอ่ะ
ฆ่าฆ่าตอนหลับอยู่
แล้วกดกดตื่นไม่ได้ <laughs> กดตื่นไม่ได้
กูจะตายแล้วอ่ะ
พวกพวกพี่มี pickaxe กันหรือยัง
ยัง
อ้าวพี่เจมไม่มี pickaxe เหรอ
เออเดี๋ยวครับก่อน pickaxe ใช่ป่ะ
ครับก่อนใช่ต้องใช้เขากวาง
แอนแอนเดอร์ pickaxe เนี่ยนะ
ใช่ใช่
จัดไปมีละ โอเคพร้อมละไปเลยป่ะ
โอเคป่ะ
คนไฟลุกนั้น
งั้นเราไป เราไปกันเถอะ <laughs>
ยังมีจบแล้วชีวิตจบแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ยังมี
ไหนดูดิมีอะไรบ้างของ
เออจริงเดี๋ยวดูหน่อยดิ โอ้ยไหนบอกไม่มีค่าโอ้ยมีหนังโชว์ด้วยเหรอเสร็จกูละ
อะไร เหี้ยขี้ขโมยวะพวกมึงอ่ะ
เจ๊
รู้รู้แล้วใครอมของ
เออเน็กโนบรีเออ
โอ้ผมมีหัวกวางครบห้าอันแล้วขอครับอันนี้ก่อนน้ำมึง
อะไร
ไม่ไงได้แล้วของ
ของอะไรเฮ้ยเฮ้ย
คอน
ขอยืมหน่อย
นี่ดูพลัง
ของไอ้บูมเลยเนี่ย
ดูวันนี้แต่แต่แต่มันถือโล่ไม่ได้ดูจะดูการโจมตีมัน
มนุษย์ยู
นี่
โอ้โห
มนุษย์ยูมนุษย์ยู
มีใครจะใช้ไหม
มา
ไอ้บูมชอบ
แต่มันช้ามันมันช้ามาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะ
นะพี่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 พีจะขโมยพี่พีก็จะขโมย
ไอ้เหี้ยเดินชนหาแม่
ออกไปเหี้ยมนุษย์ออกออกไป ออกไปออกไปออกไป
หลัก
โอเค
หลักหลัง
ได้ป่ะได้ป่ะ
เข้าเข้าใครเข้าพี่พีแล้วมั้งอ๋อ
ไปเออไปไปลุยลุยลุยไปไหน dungeon อยู่ไหน
พี่
พี่บูมผมขอผมขอโล่ผมขอโล่ถ้าพี่
ไม่
พี่เปิดเปิดพี
บูมไม่ใช้ผมขอโล่
วี พี ให้พี่ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยไอ้กูจะกด skill วิ่งนะกูจะกด skill วิ่งนะ
เฮ้ยอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันทั้งนั้นอยู่ใกล้กัน ไปเลย
ปั๊มเวลปั๊มเวลกระโดดปั๊มเวลกระโดดปั๊มเวลกระโดด
ไป
กดปุ่ม R พี่กดกดปุ่ม R ครั้งหนึ่งให้มันเก็บของก่อนมันจะได้เดินไป
โอ้เก็บของวิ่งเร็ว
อ่า
ปั๊มเวลกระโดดปั๊มเวลก
เหรอ
ใช่
ระโดดปั๊มเวลกระโดด
เนี่ยแต่แต่แต่ว่ามันทำลายข้าวของไวอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิด
ปั๊มเวลกระโดด
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
โอ้ย
เว้ย
damage มันทำลายข้าวของไวมากเลย้
โอ ย
โอ้มันเอาไว้ทำอย่างนี้นี่เองเย้
โอ
นี่ไง้พัง
ย
พัง
เฮ้ยมามามา
โอเอโอ
พลัง
เอโออี
พลัง พลัง
โอ้โห
พลังเค
<laughs>
เหลือผมยาวแล้วไอ้จริงอะ
เก็บอุ้ย
ไปเกตล่างเค
<laughs>
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอะ
อาหาร
อะไรเมื่อกี้โดดๆไปไปมากวางเหรอ
กูเองอ่ะ
ตอนนี้เราเข้า Black Forest แล้วระวังให้ดีทุกคน
อันนี้นี่นี่มอนตรงกูเต็มเลยไอ้ปลาก้อนหินเนี่ย
แนะแนะนำให้ถือท็อตคนหนึ่งเพื่อเพื่อเป็นตัวไล่เพื่อเป็นคนไล่
โอเคโอเคโอเคกูเองกูเองกูเอง
กูกูจะฆ่ามันเลย
ใช่แนะนำให้ถือท็อตคนหนึ่งเพื่อเป็นคนไล่
ไม่ไง
ตัวนี้ถ้าเกิดเราขวานตีหลังเราได้หิน
ได้อะไรนะ
ถ้าเกิดเราขวานตีหลังมันจะเกาะแตกแล้วถ้าเกิดเกาะมันแตกเราตีมันแรงขึ้นด้วย
โอ้
เฮ้ยโคตรบอสสองดาว
สองดาวสองดาวอันนี้สองดาวถือถือท็อตคนหนึ่งถือท็อตคนหนึ่ง
ใจ อ๋อมันกลัวหมดเลยเหรอ
ใช่มันกลัวเขามันกลัวท็อตหมดเลย
เล่นมันเล่นมัน เออ กูมีหน้าที่เชียร์อย่างเดียว ไม่ถือไรสัตว์ กูไม่ถือแล้วกูอยากมีส่วนร่วมเออเออ อืมได้ของเยอะมาก
โอ้ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ไอ ไอ ลูกตาของมันอ่ะไอเกรเกเกวอปไอเก็บเอาไว้เยอะๆนะ
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่ามันเอาไว้คราฟประตูวาร์ปได้
โอ้ warp ได้ด้วยเหรอ
มีประตูวาร์ปเลยเหรอ
ใช่แล้วโอ้
ยุค
นี่อะไรอ่ะ
บ้าน
copper แล้วไปยุค warp เลยเหรอ
บ้านหินบ้านหิน
บ้านหินมีอะไรมีอะไรอยู่ในถังนั่ง
บ้านหินเผื่อมีของเช็คเฉยๆเผื่อมีของ
นั่ง
บ้านหินบ้านหินมีเก้าอี้นั่ง
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ตีถังได้ของ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เสียงโคตรดัง
เฮ้ย อย่าทำเสียงอย่างนี้
มันมันพังมันพังยากเลย
มันดูเหนื่อยมากเลย
เฮ้ย
มันพังมันพังยากอะอย่าไปยุ่งกับมัน
เบอร์รี่อืมอืมของกู
เออเบอร์รี่สีฟ้าของหายากของหายาก
เบอร์รี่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  ไม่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 อยาก
มันไม่ได้มันไม่ได้หายากหรอกเดี๋ยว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 ไปลงถ้ำเจอของดีอยู่นี่เห็ดเห็ดเหลือง
ใช่ ใช่ใช่ใช่สีแดงด้วย
เห็ดเห็ดลิ้นจือ
ใช่เห็ดลินจี
ไหน ดันเจียนอยู่ไหนเราต้องวิ่งหาสุ่ม
แต่เจนนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีเราต้องไปป่าอื่น
โอ้ย้ายที่เกอ
ตาม ตามมาตามนี่ไง dungeon เจอยังอาจจะใช่นะตรงนี้แต่ว่ามี
ไหน
skeleton ใช่ใช่เจอ dungeon แล้วว้า
ไหน
นี่ skeleton อืมแรง
โอ้เยอะมาก
อืม
โอ้ย
เฮล ว้า
เฮ้ยโอ้ยโอ้ดันไอ้ไอ้ค้อนเป็ดนี่ยิงอย่างแรงเลย
อืม มันเป็น damage บันเป็น damage ทุบมันเลยแรง
อื
skeleton เอาดาบฟันไม่ค่อยดี
ม
ใช่อันนี้จะดับมันไม่มีอันนี้เป็น dungeon ตามมาเร็วต้องถือท็อตคนหนึ่ง
เก็บดูกเก็บดูกแล้วเก็บดูก
ใช่เก็บกระดูกไว้เยอะเอาไว้ครับของ
เออถือท็อต ถือท็อตคนหนึ่งถือท็อตคนหนึ่งเกมถือท็อตแล้วกัน
บนบน fragment
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันทางใดทางหนึ่งเพราะมันอันตรายมาก dungeon
อ๋ออ๋อลงทางนี้นะ
ไปด้านซ้ายกัน ใช่ด้านมันอันตรายมาก dungeon ต้องไป
โอเค
ไอ้ยี่พี่มึงสักเข้าดอกโคตรเหี้ยดอกละแปดไอ้สัส
ต้องใช้ค้อนต้องใช้ต้องใช้พวกกระบองหรือค้อนอะถึงจะแรง
เฮ้ยผีติดไฟ
โอ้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 
ติดไฟ ร้อนแรง
โอ้
นะผีนะผีนะผี
โก
ถือถือท็อตคนหนึ่งถือท็อตนำหน้าคนหนึ่ง
โอ้ยมองไม่เห็นเลยว่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถือก็ได้
มึนไปหมดเลย
นี่ทำตามมาทำมาไม่ใช่ทางตัน
ทางลับ ไอ้ทางถ้าหินอย่างนี้เราทุบได้ไหม
กลับกลับ
ได้
หืม
เออกูกูว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวกูถือถือโล่นำให้
ทุบดิ
อ่าเก็บกระดูกอ่า
โอ้มี dungeon ด้วยเหรอ
เช็คทุกห้องเช็คทุกห้อง
ผี
หลุมตึง
ยัดแม่เปิด พี วี พี นี่กูว่าสักกันตายไอ้เหี้ย
จริง ถ้าเปิดวีจะได้สมจริงไงเราต้องเป็นระเบียบสุดๆเลย
อืม
ผมไม่นำให้
มึงเจอมึงเจออาจารย์หนูสัก
<laughs>
ว่าจะมีคนหนึ่งที่มันยิงตีไม่สนใครอะ
ไม่มีอะไรขึ้นข้างบน
อะไรโดนหลอกเหรอ
มีบอสป่ะ
ใช่โดนหลอกไม่มี
โอเคนะว่ามี
จริงควรมีบอสประจำดันนะอืม เราต้องวิ่งหา dungeon เพิ่มเหรอเอ้ยต้นอะไรอ่ะ
ต้นนี้เอาไว้ครับของได้
ไอ้กูใช้ท่าไม่ตาย
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหาร
อีโพส
โอเค อุ้ยเบอร์รี่สีม่วง
อ๋อใช่หอกของพี่หอกหอกของพี่พีถ้าพี่พีกดเมาส์กลางมันจะเป็นปลาแต่มันพี่ต้องไปเดินเก็บเอาเอง
มีปลาหอกด้วยเหรอ
ใช่ใช่แล้วไม่
ไม่มีระบบโอ้ยโอ้โครยักษ์
เฮ้ยโท
เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเหี้ย
ลุย ไปเกตห้ามช่วย
ระวังนะตีแรงนะระวังนะตีแรง
ว้า
ระวังนะมันตีแรง
เอาตาย
โอ้ย
ระวังนะมัน <laughs> ระวังนะมันตีแรงมันถือไม้มันถือไม้
กูบอกแล้วว่ามันโหดไอ้
ว้ายสามสิบ damage
เมื่อกี้กูกดกูกดตั้งโลไว้เลยนะเมื่อกี้
มันทะลุโล่ damage มันแรงมากเพราะมันถือไม้
เฮ้ยทำไมกูตีศูนย์วะ โอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้เกิดเกิด
เออสามสิบ
เกิดไม่เป็นไรกูกูเกิดใกล้มาก
อือ อุ้ยบูมบูมระวังระวังมันมีลูกน้องมันมีลูกน้องมีลูกน้อง
ต้องต้องแพ้ ต้องต้อง parry ให้ได้สักคนหนึ่งอะ แล้วแล้วก็ลุมตีมันอะถ้า
เดี๋ยวกูเอง
parry มันตรงจังหวะลุมตีมัน
เอ้ย
อุ้ยบูมกินข้าวยังกินข้าวเต็มยัง
กินอยู่กินอยู่กินอยู่
ปุ๊บกิ้งหลบ
นี่มาอีกแล้ว
ปุ๊บกิ้งหลบ
พี่ถือไฟอยู่พี่ถือไฟอยู่
ผมก็ถือไฟ
กดกิ้งกดอะไร
กดคลิกขวาจะเป็นปลา
กดที่ขวาค้างแล้วก็ spacebar
ปุ๊บกดกิ้งหลบได้
เฮ้ยเชี่ยไม่ตรงจังหวะเลย กูจะตายห่าแล้ว
ผมไม่ ผมไม่มีโล่ผมเลยทำอะไรไม่ได้
แล้วทำไมกูเตียวตายวะ
ใจ
ก็ ใจมันแรงมาก
<laughs>
กูจะเกิด กูเกิดไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรเจมมันโคตรใกล้เลยยิ่งแป๊บเดียวถึงเลย
ใช่เหรอ
ผมผมกำลังคิดหลบมาตีเลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอเกิดใกล้
<laughs> ใช่กูเกิดใกล้มากเลยมึงเกิดไกลใช่ไหม
โอ้เกิดบ้าน <laughs> พวกมึงทำอะไรกันวะเนี่ย
โดนพวกพวกนี้ลุมอยู่
โอ้เสียงพงเพงพงเพงกันเต็มเลย Recovery ไง
โอเคนี่พี่พี่เจมาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ใคร ใครเอาชุดโทกูไป
ไม่ก็อยู่ในตัวพี่
ไหนก็อยู่ในตัวมึงนี่
ก็อยู่ในตัวมึงนะ
เออ
<laughs> อยู่ในตัวก็เหี้ยแล้วมึงเห็นไอ้เหี้ยพีมันเนี่ย
อ๋อ อยู่อยู่กับพี่พีพี่พี่พี่ป๊อปตอนแรกพี่พีใส่ชุดหนังตอนนี้กลายเป็นชุดโตเลย
เออว่ะ
อ้าวเหรอ
เอ้ยเหี้ยไม่เนียนเลยสัตว์นี
เออว่ะ
ขอโทษขอ่โทษขอโทษมันเข้าตัวกูเอง
โอเค thank you
เกมอันนี้ไว้ เกม
ครับเอาละครับ
เผื่อมึงอยากได้
<laughs>
หัวโขน
โอ้โหได้
หัวโขนทอง
กูไปละ
อย่าเพิ่งเข้าไป
อ้าว
ไปเร็ว
อันตรอันตรายมากนั่นมันลังแม่นะ
เฮ้ยแล้วมึงไม่เก็บไอ้เหี้ยหัวเหี้ยนี่ไปวะ
เดี๋ยวผม
มันเป็นมันเป็นโทฟี่ไหมเหรอ
ขอร้อง
เป็นโทฟี่ใช่นี่พี่เจมาวันนี้ไปแล้วมันจะปลดล็อกบูปินใหม่
โอ้อะไรเนี่ย
ใช่มันเป็นไม้ประเภทหนึ่ง
คอวูด
ต้องเก็บไว้เยอะเลย
ไอ้ขอขอหน่อยขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อยจะปลดล็อกบ้าง
ก็เนี่ยไม้ไม้เนี่ยตีเลย
นี่คืออะไรนี่คืออะไรอะรังเหรอ
ลังแม่เป็นเป็นโทตัวแม่เลย
แล้วลากมันออกจากรังได้ไหม
ไม่ได้แต่ว่าเราไปสู้ในรังได้มีของด้วย
มึงมึงตัดไม้กันทำไมวะ
ไม้จำเป็นไหมจำเป็นมาก
เหรอ
มันเอาไว้ครับของดีๆได้เยอะเลย
มันคือไม้อันใหม่อ่ะ
ใช่เป็นไม้แบบโคนพาน
อ๋อเป็นคอวูดเหรอ
เป็นคอวูดใช่เก็บไว้ปะเราเข้าไปสู้มันข้างในดีกว่า
ไปไปสู้กันก่อนดีกว่า
โอเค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 
กูแทงเองนะ
เอาเหี้ย
เตรียมตัวให้ดีๆทุกคน
กูกินเนื้อไปแล้วกูกินเนื้อไปแล้ว
น่าเห็นไหมนะตัวใหญ่ๆนะ
ไหนยัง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 
โคตรพ่อโคตรแม่มึง
จี้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ไอ้เหี้ยชิโร่ชิโร่เย่
ใช่
เฮ้ย
อืมทะลุกาด มันแรงมาก
ออก กูออกแล้วเพื่อนๆ เล่นจู๊กันมาด้วยเข้าเข้าออกออก เออ
ลุมมัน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 
ว้า ไอ้เหี้ยโดนขาวโคตรกระจอกเลย
แม่เออ
เฮ้ยเพลลี่เพลลี่แล้วเพลลี่แล้วตีมัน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 
เฮ้ยแพรรี่แล้วแพรรี่แล้วเป็นลุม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 
เกือบตายแล้ว
เออ เออ ตายแล้ว โอ้ย เอ้ย
เอาไปตีไปดิตีไปดิตีไปดิ
แรงแรงระวังระวังแรง
อุ้ย
กูต้องวิ่งไปกรุงเทพเลยวะ
กูไม่รู้กูยิง กูเหนื่อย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 
ป้า Jesus Christ ห้าสิบ damage
ไอ้ตีหลัง
เฮ้ยก็บ้านเละไปโจ๊กแล้ววะ
เฮ้ยหลบ อุ้ย
กลับมา
อุ้ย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 
มันจะตายแล้วตีมันยิงมันสักอย่างหนึ่ง
ยิงมันดิยิงมันทียิงมันที
อะไรก็ได้สักอย่าง
แต่ไม่น่าหมด อ่า
โอเคเรียบร้อยมันตายมันตายมันตาย
โอเคมันนี่มันมันจะมีของอยู่นี่เนี่ยกล่อง
เออ แหก <laughs> ตายแหกเลย
อืมเนี่ยมันจะมีกล่องอยู่ข้างหลังเปิดเอาเลย
อืมใครมันใช้อยู่วะ
เอ่ออ่ะเอานี่ไปเอานี่ไปถือกันทุกคน นี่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 
อะไรอะไร
อะไร
ไปถือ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 
รูบี้ ค่าเป็นค่าเงิน
รูบี้เอารูบี้ไปถือ
โอ้มันค่าเงินเหรอ
โอ้
นี่พี่เจมานี่เร็ว
ว่าไง
ว้าวิ่งมาใหม่
เรามา <laughs>
<laughs> วิ่งมาใหม่
มึงตายอีกแล้วเหรอ
เรามาขุดคอป
วิ่งมาใหม่
เรามาขุด copper รอพี่รอพี่พีโอ้ shaman
เฮ้ยชามัน
ใจ
นักเวทนักเวทอย่าให้มันโอ้
โอ้ยไฟ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ไม่กลัวไฟตัวนี้ไม่กลัวไฟต้องฆ่ามันก่อน
ไฟ ไฟเผานี่ไงโอ้ยอ่อนแอมาก
ใช่
นักเวทไง
นักเวท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อืม
เอ
ต่อยเยี่ยมต่อย
เหนื่อยมาก
โอ้ อยู่นิ่งๆสักแป๊บได้ไหม
ตัวมันไฟ
เออลื่นตายเลย
ตอนนี้พี่เจมมี pickaxe ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาขุดแร่กันเร็ว
ไหนแร่
ขุด copper ดีกว่า
รู้ได้ไงว่ามันเป็นแร่
เราต้องลองส่องตรงหินนะพี่ถ้ามันมีขึ้นคำว่า copper เอ้ยตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้มันเรืองแสง
เดี๋ยว ไล่ไล่พีตายหาไปแล้วเหรอ
ใช่
เราได้ copper deposit
ใช่แล้วก็ขุดเลยเอาเยอะๆเลยเราต้องใช้เยอะมาก
ไหนคือคือหินเนี่ยนะ
นี่ไงเออเนี่ย
ใช่
copper นี่แหละ
โอ้
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นคือถ้ำกูเห็นละ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะควันม่วงคืออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ควันม่วงควันม่วงไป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 ควันม่วงควันม่วงมันเป็นของไว้ spawn บอสตัวที่สอง
เออ
กูเองอ่ะกูเอง
เราต้องเก็บสามอันเราต้องเก็บสามอันทำลายเลย
ทำลาย
อืมจิ้มจิ้ม
โอ้ ที่บอสเหี้ยเนี่ยนะยาอ่อนโคตร
เราเราเก็บ Ancient Seed เอาไว้สามอันถ้าใครมีใครได้ไป
อ๋อถ้าเป็นไอ้ต้นไม้นี่คือใช้ประเภทแบบขวานขวานที่เอาไว้ตัดต้นไม้ไม่จะแรงมากเลยเว้ย
ใช่ครับเพราะตัวนี้มันมันโดน damage slash ใช่ damage slash ต้องเป็น
มันเป็นไม้ใช่ไหมเออมันเป็น ไม้
slash damage มันจะมี slash pierce
โอ
pierce เอาไว้
้
นี่อะไรอ่ะ ที่สปอร์เหรออ๋อ
โอ้
โอ้ยนี่ไงที่ spawn บอสตัวที่สอง
อ๋อเหรอ mark ได้ไหม mark ไว้ได้ไหม
บอสตัวนี้ชื่อว่าเอลเดอร์
โอ้เอาไปพัดเอาไปพัดหน้า
เก่าแก่
ตะแก่
โอ้ยยังยังยังสู้ไม่ได้พี่ <laughs> ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ของเราสู้ไม่ได้แน่นอน
ดูได้มึงประมาท
<laughs> พี่ยังไม่รู้อะไร
มึงหมิ่นมึงสบประมาทพวกเราได้ยังไงเรามีสี่คนด้วย
แต่มึงยังไม่รู้อะไร
จริง
โอเค
ยังไม่ได้รู้อะไร
โอเค ผมยังไม่รู้อะไร
<laughs> เอาล่ะไปเกตไหนมันได้อะไรมาวะไหนมันต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ sulfur core นี่ไงพี่เอาไปเลย
แล้วนี่นี่เหี้ยอะไรอยู่ในบ้านนี่
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นมีตัวเลย
เอ้า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้าหายไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
เหี้ย
เมื่อกี้เห็นอยู่ในบ้านไหนมันมันคืออะไรคอคอ
อ๋ออยู่นี่พี่เจมมานี่มาเอา
พี่ขอพี่ขอเก็บของกันได้ไหม
ได้ได้
อืมหนังหนังโอ
เอามาเลยเอามาเลย
้
อ่ะ sulfur core พี่เอาไป เดี๋ยวพี่พี่พีเขาจะหยิบแย่งไป
โอ้
โอเค
<laughs> หายไป
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็หายไปไอ้เหี้ยพี
แล้ว แล้วแล้วแล้วพี่ก็โยนให้เลี้ยงทุกคนเลย
ไอ้พี เออ อ่ะโอ้ อ๋อมันเอาไว้ครับวาร์ปครับอะไรพวกนี้เหรอ
ขอหน่อยดิ
ใช่ไว้ครับ warp ครับของ
อ่ะโยนมา ไหน
ไหน
อย่าอย่าบังหน้าวางไม่ได้
<laughs>
โอ
เย้
้
ย
ข้างซ้ายข้างซ้ายคือใส่ถ่าน
จี้เลยนกมาเลย
ต้องเอาถ่านมาใส่เยอะๆ
ทานเหรอทาน
ถ่านถ่านที่เรามีเยอะๆเอามาใส่ให้หมด
ทานเราเก็บอยู่อ่ะ
ใช่เอาถ่านมาใส่ให้หมดเลย
ที่นี่มากัน
ตีกู เอา ต้องจังหวะนี้
อืม เฮ้ยระวังเตาพัง
นกอีก๋อยขี่หัวแม่ง
โคเนี่ยเหรอโค
แล้วแล้วแล้วถ่านเราอยู่ไหนอะ
อ่าเราก็อยู่ในนั้นไม่เหรอ
ไม่เห็นมีเลย
นี่
ไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้กูใส่ไปอันเดียวเพราะกูหยิบมา
เนี่ยสิบสี่อันเนี่ย
เนี่ยเอาไปใส่ให้หมดเลยถ่าน
กดรัวๆเลยเจมส์เพื่อความร้อนใจ
โอ้ย
แล้วแล้วผมก็ใส่ copper เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย
โอเคอันนี้คือกำลังเผาอยู่
แล้วแล้ว
สำเร็จไหมสำเร็จ
แล้วก็รอ copper มันเผาออกมาใช่
แล้ว tin นะ tin ใช้ไงอ่ะทีนี้เราก็เราจะได้ของใหม่ขึ้นมาใช่ไหม
ผมจะวางอีกอย่าง ใช่เราหยิบ copper เพื่อเอาของใหม่
โอ
แล้วอันนี้คือ
้
ปุ๊บอ่าอันนี้อีกอันหนึ่ง
อ่ะได้ copper แล้วเอาไปใครอยากจะถืออ่ะ
พี่มึงเลิกกวนส้นตีนกูได้ไหม
อ่านี่เขา copper ถ้าใคร copper ถ้าเกิดใครอยากได้เอาไปปลดล็อก
กูอยากได้กูอยากได้กูอยากได้
กูอยากได้กูอยากได้ขอขอ
<laughs> เราก็จะวิ่งไปไกลไปกูรู้สันดานไปทิ้ง <laughs> วิ่งไปทิ้งด้วยก็เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เออเชีย
<laughs> อันนี้เป็นเตาอีกเตาหนึ่งเอาไว้เผาเพื่อเอาเอาไม้มาเผาเพื่อเอาโค
อ๋
เก็บไปเก็บดิ
ใช่
อไหนไหนไหน
เนี่ยข้างหน้าเลยข้างหน้ากูเลยนั่นแหละ
อ่ะ
ทำไมไฟดับอ่ะ
โอ้จะเข้าสู่ยุคฟอก เรานี้เราสร้างดาบ Excalibur ได้ดิถูกไหม
ใช่
<laughs> ใช่พง
อ้าวก็คอปก็ copper มัน craft ดาบเลยได้แล้วมัน
เอาได้จริงเหรอ
เอ้ยไม่ใช่มันต้องเป็นบรอนซ์ถ้าจำไม่ผิด
โอ
เรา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 ต้อ้งเอา tin กับ copper มาผสมกันเดี๋ยวเราใช้ tin
โอเค ว่าพี่ว่าเดือนคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้แหละ
พอก่อนดีกว่า
ใช่ แต่แค่นี้แหละ
โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในเกม ValHeim ใน part ที่ห้านะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกับวันนี้ง่วงแล้วเพราะว่าเล่นเกมนานมากง่วงสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
ไป
ครับ